คุณพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักสามพันไหมคะ
ได้คืบแล้วจะเอาศอก
ขอยืมเงินหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยโอนคืนให้
ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน
มีปัญญาหาเงินมาให้มันเหรอ
โอ๊ยมานั่งเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลยนะ อยากได้เงินใช่ไหม
มีอยู่เศษเงิน
เอาไป เก็บเองแล้วกันนะ
อ่ะเอาผัดไทยไปกินซะนะ กินให้อร่อย เอาไปสิ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ผู้ชายคนนู้นต่างหากที่เอามาให้เธออ่ะ ฉันไม่เป็นคนให้
กินให้อร่อยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าคุณกินไม่อิ่ม
เปล่าหรอกค่ะ คือว่า คุณพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักสามพันไหมคะ
เธอนี่มันจริงๆเลยนะ ได้คืบแล้วจะเอาศอก เขาเนี่ยอุตส่าห์เลี้ยงข้าวเธอ ยังมีหน้ามายืมเงินเขาอีก
เปล่านะคะ พอดีว่าฉันเนี่ยเข้ามาหางานทำที่นี่ แต่เงินและกระเป๋าของฉันเนี่ยถูกขโมยไปจนหมด ฉันก็แค่ อยากจะกลับบ้านก็แค่นั้นเองค่ะ
เอาไงดีครับ คือว่าผมเนี่ยไม่ได้พกเงินสดด้วยสิ อ๋อ พี่ครับ ผมขอยืมเงินหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยโอนคืนให้
นี่พร้อม ฉันเตือนแกไว้เลยนะ อย่าเสียโง่ให้พวกมันเด็ดขาด คนเนี่ยเป็นแผนของพวกมัน
นะครับพี่ เอาเงินให้เขาเถอะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบโอนเงินคืนให้
เออ ก็ได้ อ่ะ เอาไปดิ
รับไปเถอะครับ
เอาไปสิ
ขอบคุณนะคะ คุณคะ ฉันชื่อวีนะคะ ฉันขอเบอร์โทรติดต่อคุณหน่อยได้ไหม ฉันสัญญานะคะ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณให้ฉันมาเนี่ย ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน และคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าฉันเนี่ยจะหนี
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแบบเนี้ยถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่มีใครเข้าใจหรอก ผมรู้นะครับว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหน อ๋อ คุณรีบกลับไปเถอะครับ ตอนเนี้ยก็มืดแล้ว ผมชื่อพร้อมนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ อ่ะ เบอร์โทร อย่าลืมนะ ถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย รีบโอนเงินมาคืนเขาด้วย
ค่ะ ฉันไม่ลืมแน่นอน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่พร้อม พี่เนี่ยไม่เข้าใจแกเลยจริงๆแกจะไปช่วยเหลือมันทำไมมันไม่ใช่ญาติเราสักหน่อย นี่ แกอย่าบอกนะว่าแกมีใจให้มันอะ
ไร้สาระนะครับพี่ ฮัลโหลครับ
นี่วีเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยวีถึงบ้านแล้ว
อ๋อ คุณนี่เอง ถึงบ้านแล้วก็ดีแล้วนะครับ อยู่บ้านนอกเนี่ยสบายใจแล้วก็ปลอดภัยกว่าในเมืองเยอะ
พร้อมคะ ตอนนี้เนี่ยแม่ของฉันอาการหนักมาก ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน ตอนแรกเนี่ยฉันกะจะไปโอนเงินให้คุณ แต่ฉันต้องเอาเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดให้แม่ก่อน น่าจะยังไม่ได้โอนให้คุณนะคะ
ว่าแต่ เงินค่าผ่าตัดเนี่ยเท่าไหร่ล่ะครับ
สามแสนค่ะ
เดี๋ยวคุณเนี่ยส่งเลขบัญชีมาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะโอนเงินให้นะครับ
นี่พร้อมฉันถามจริงเหอะแกโง่หรือเปล่าแกไปช่วยมันทำไมแกก็รู้อยู่ว่ามันอะกำลังหลอกแกมันโทรมาหาแกเพื่อมาขอเงินก็แค่นั้นแหละแล้วแกอะมีปัญญาหาเงินมาให้มันเหรอ นี่พร้อมแกคิดจะทำอะไรนี่มันเงินของบริษัทนะถ้าเถ้าแก่รู้ว่าแกเอาเงินไปแล้วก็เถ้าแก่เอาแกตายแน่ ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าตอนนี้เนี่ยร้านยังไม่เปิดค่ะ
ฉันไม่ได้มาทานข้าวค่ะ ฉันมาหาพร้อม พร้อมเขาเปลี่ยนเบอร์เหรอคะ ฉันโทรเท่าไหร่เนี่ยก็โทรไม่ติดเลย
แล้วคุณเป็นใครเหรอคะคุณมาหาพร้อมทำไม
คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ ฉันวีไง เมื่อหลายปีก่อน คุณเคยเอาผัดไทยให้ฉันกินที่หน้าร้านของคุณไงคะ วันนี้ที่ฉันมาที่นี่เนี่ย ฉันตั้งใจจะเอาเงินมาคืนพร้อมเขานะคะ
ตอนนั้นที่เธอไปทำไมไม่ไปแล้วไปรับเลยล่ะจะกลับมาอีกทำไมเธอรู้ไหมเธอทำให้พร้อมต้องเสียใจทำให้พร้อมเนี่ยต้องไปขโมยเงินของบริษัทจนทำให้เขาหมดอนาคต
แล้วตอนนี้คุณพอจะบอกฉันได้ไหมคะว่าพร้อมเขาอยู่ที่ไหน
พร้อมน่ะเหรอนู่นไงอยู่ร้านตรงข้ามนั่นแหละเป็นลูกจ้างอยู่ร้านซ่อมรถอะ
ขอบคุณนะคะ พร้อมคะ
นี่คุณทักผิดคนหรือเปล่าครับ
คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ ฉันวีไงคะ ตอนนี้เนี่ยฉันเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ฉันมีบ้าน ฉันมีรถ แล้วฉันเนี่ยก็มีเงิน แล้วตอนนี้เนี่ย ฉันยังโสด
พี่พร้อมคะ ทานข้าวค่ะ
เมียผมตามแล้วอ่ะคุณรีบกลับไปเถอะนะ
ในนี้เนี่ย มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท คุณรับไว้นะคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตอนนั้นคุณเคยช่วยเหลือฉัน
อันนี้น้ำเป็นไงบ้างเจอพร้อมหรือเปล่า
พร้อมเขาแต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
อะไรนะพร้อมเนี่ยนะแต่งงานขาพิการแบบมันเนี่ยผู้หญิงหน้าไหนจะเอาทำผัว
ขาพิการเหรอคะ
อ๋อฉันลืมบอกเธอไปวันนั้นเนี่ยที่เท่าแก่จับได้ว่ามันอะขโมยเงินไปมันไม่มีปัญญาหาเงินมาคืนเท่าแก่เนี่ยก็เลยซ้อมมันจนปางตายเลยนะเลยทำให้ขามันอะพิการแบบนั้นไง อ้าวนี่คุณจะไปไหนอะกลับมาก่อนสิคะค่าผัดไทยยังไม่ได้จ่ายเลยนะคุณคุณ เอ้า
พร้อมคะ คุณอย่าหลอกฉันอีกเลยนะคะ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
ผม ไม่อยากให้คุณมาลำบากอะ คุณก็ดูสภาพผมตอนนี้สิ สภาพแบบนี้จะทำให้คุณลำบากเปล่าๆ
ฉันไม่สนใจหรอกนะคะ ฉันรู้แค่ว่าถ้าฉันไม่มีคุณในวันนั้นก็คงไม่มีฉันในวันนี้